นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางและนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มในหน่วยที่สองนะคะ คือเป็นเรื่องของพุทธประวัตินะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมต่างๆในช่วงที่เราได้มีการเริ่มเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ อ่ะทีนี้ครูขอถามก่อนว่า ใครจำได้บ้างเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติ
เป็นบางเหตุการณ์
จำเพื่อนบอกว่าจำได้เป็นบางเหตุการณ์ไหนใครจำได้ทุกเหตุการณ์เลยมีไหมคะ
ไม่แน่ใจ
ไหนใครสนใจและชอบดู หรือศึกษา ยกมือได้เลย
ชอบดูหนัง
เพื่อนบอกว่าเพื่อนชอบดู ชอบดูเกี่ยวกับเป็นยังไงคะ เพื่อนบอกว่าเคยมีละครใช่ไหมคะหรือเป็นอ่าเป็นละครที่ฉายตามทีวีใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็เลยแบบเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งไหนใครศึกษาอย่างอื่นบ้างตามอย่างอื่นอ่านหนังสือการ์ตูนมีไหมคะ มีไหม มีไหมคะ อ่านบทเรียนมีไหมคะศึกษาตามบทเรียน มีใช่ไหมคะ แล้วสนใจตอนไหนมากที่สุด
ตอนประสูติ
หัวหน้าบอกว่าสนใจตอนที่ประสูติมากที่สุดเพราะอะไร อ่ะหัวหน้าบอกให้เพื่อนๆปลายทางได้ทราบว่าตัวของหัวหน้าเองเนี่ยสนใจในตอนไหนของ อ่าในเหตุการณ์ของ พุทธประวัติ
ตอนประสูติครับ
ตอนประสูติเพราะอะไร
เพราะว่าตอนประสูติพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้มีดอกบัวมารองรับ เจ็ดดอก และเดินได้เลยครับ
อ๋อตรงนี้ก็คือทำให้เราเกิดความสนใจเพราะว่าทำไมถึง
เดินได้เลย
เออเดินได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าไหนไหนใครสนใจตอนอื่นบ้างช่วงอื่นบ้าง นักเรียนคนไหนสนใจช่วงอื่นบ้าง คะ เพื่อนส่งมาให้เพื่อนหน่อย <laughs> มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เลยค่ะในช่วงของพุทธประวัติ
ตอนพระพุทธเจ้าชนะมารครับ มีมารมาก่อกวน
ตอนที่ตอนที่ชนะมารช่วงชนะมารใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมคะเพราะเพราะอะไรเหตุเพราะเหตุผล
มัน น่าลุ้นดีครับ
ฮะ
มันน่าลุ้นดีครับ
สนใจใช่ไหมคะสนใจทำให้เราเกิดความ
ครับ
ลุ้นตาม
ครับ
กับ ช่วงประวัตินั้นใช่ไหมคะค่ะทีนี้ในวันนี้นะคะในเรื่องที่เราจะต้องเรียนนะคะก็คือช่วงที่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะคะเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติ นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราก็จะมีกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะหลายกิจกรรมอยู่นะคะทีนี้ นักเรียนก็มีการจดบันทึกนะคะลงไปในสมุดด้วยนะคะ ในเรื่องที่เราจะต้องเรียนในวันนี้คือเราขึ้นในหน่วยที่สองแล้วคือเป็นเรื่องของเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติ เดี๋ยวครูอยากให้นักเรียนนะคะได้จดบันทึกลงสมุดเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องเรียนในวันนี้ก่อนนะคะคือเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัตินะคะ เหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติ มาดูในเรื่องของจุดประสงค์บ้างค่ะในด้านของความรู้ในหน่วยที่สองนี้นะคะก็คือนักเรียนนั้นสามารถอธิบายเหตุผลสำคัญในพุทธประวัติได้นะคะ สองนะคะในด้านของทักษะและกระบวนการนะคะนักเรียนนั้นสามารถวิเคราะห์ข้อคิดที่ได้จากการศึกษาเหตุการณ์ในพุทธประวัติได้นะคะ และสามในส่วนของด้านของคุณลักษณะนักเรียนนั้นสามารถอภิปรายคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาในเรื่องของพุทธประวัติได้นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียน นักเรียนคะ ครูขอถามนิดหนึ่ง ว่าภาพเหตุการณ์นี้ที่เรา ได้เคยศึกษาไม่ว่าจะในในส่วนของการศึกษาจากหนังสือศึกษาจากการดูทางสื่อทีวีนะคะ ทำให้เราเกิดความสนใจแล้วก็เราได้มีการศึกษามาตั้งแต่ช่วงชั้นระดับอะไรคะนักเรียน ประถมมาแล้วนะคะทีนี้ครูขอถามนิดหนึ่งว่าช่วงชั้นนี้ไอ้โทษขอโทษทีค่ะ ในภาพนี้ เมื่อสักครู่ที่หัวหน้าได้บอกว่าหัวหน้าเนี่ยสนใจตรงนี้มาก เป็นช่วงอะไรคะ ช่วงประสูตินะคะขอถามหน่อยว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมี ลักษณะในการเกิดเป็นแบบไหน
มีดอกบัวไปรองรับ
อ่าพระพุทธเจ้าได้ประสูติใช่ไหมคะพร้อมกัน ที่ทำไม มีดอกบัวผุดขึ้นมาทั้งหมดกี่ดอกคะนักเรียนเจ็ดดอกแล้วก็ได้มีการเดินกี่ก้าวทั้งหมดเจ็ดก้าวนะคะอันนี้คือเรียกว่าในช่วงอะไรนักเรียน ช่วงประสูตินะคะ ต่อมา อันนี้คือในช่วงของ ตรัสรู้นะคะตรัสรู้ที่ไหนเอ่ย ฮะ งั้นครูขอให้คะแนนเลยแล้วกัน ครูเตรียมมาอีกแล้วนะคะนักเรียนเพราะว่าครูได้ เห็นเพื่อนหรือได้ยินเพื่อนตอบเสียงดังอยู่คนเดียวก่อนที่เพื่อนๆหลายคนจะตอบ กลุ่มที่ห้าค่ะ คนที่หล่อที่สุดในกลุ่มที่ห้า ใช่ไหมอ่ะครูขอแจกคะแนนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนจะต้องได้รับสีอะไรไป สีเหลืองก่อนเป็นยังไงนี่ นะคะต่อมา นักเรียนอีกหนึ่งภาพสุดท้าย ปารินิพพานทีนี้ครูขอให้คะแนนไว้ในใจก่อนละกันเพราะนักเรียนตอบพร้อมกันนะคะ ห้ามโกรธครูนะ <laughs> อ่ะต่อมานักเรียนทีนี้มาในช่วงที่ประสูติก่อนนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงประสูติขึ้นในวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราชแปดสิบปีณที่ไหนคะนักเรียน อ่ะณที่สวนลุมพินีวันนะคะณที่สวนลุมพินีวันแต่เดี๋ยวให้นักเรียนจดบันทึกตรงนี้ลงไปนะคะแต่ครูขออาสาสมัคร สักสองคนอาสามคนละกันสามคนก่อน อยากจะให้ออกมาช่วยเล่าเหตุการณ์ในส่วนของวันประสูติหน่อย ได้ไหม ได้ไหมคะอาทีนี้นะคะเพื่อนๆปลายทางนะคะเดี๋ยวร่วมกันทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมกันฟังเพื่อนๆต้นทางนะคะได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเหตุการณ์ประสูติของพระพุทธเจ้านะคะ ไหนใครใครอาสาสมัครออกมา ใครที่ออกมามีผลต่อกลุ่มนะคะบอกแล้วนะ เพื่อนข้างหน้าค่ะ มีผลต่อกลุ่มคือยังไง อ่ะทีนี้เพื่อนแนะนำตัวให้เพื่อนๆปลายทางได้ทราบชื่อนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเล่าในเหตุการณ์อะไรคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพนอรผ่องดีค่ะ ในการประสูติของ เจ้าชายสิทธัตถะได้เกิดจากการที่ พระนางได้จะเดินทางไปที่บ้านเกิดของตนเองเพื่อคลอดบุตรค่ะ แต่พระนางได้ปวดท้องระหว่างทางค่ะ เลยทำให้พระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะได้ เกิดลงเกิดที่ ใต้ต้นสาละค่ะณสวนลุมพินีวันค่ะ
แต่ต้นอะไรนะ
ใต้ต้นสาละ
ที่ไหนคะ
สวนลุมพินีวัน
ที่สวนลุมพินีวันอ่าแล้วไงอีกแล้วไงต่อ
แล้วพระพุทธเจ้าก็สามารถเดินได้เลยค่ะเจ็ดเก้าแล้วก็มีดอกบัวขึ้นมา
อืม อ่ะโอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะหนูมารับดาวไปก่อนนะคะรับดาวไปก่อน อันนี้ก็คือมีผลทั้งกลุ่มนะแสดงว่าเพื่อนเพื่อนได้มีการอาสาสมัครออกมาเล่าให้เพื่อนๆไปทางได้ทราบเพราะฉะนั้น กลุ่มเขามีทั้งหมดกี่คนคะหกคนก็จะก็จะได้คะแนนเท่ากัน นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาฟังครูนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนช่วงประสูตินะคะพระเจ้าพระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อน พุทธศักราชแปดสิบปีณที่ไหนคะณสวนลุมพินีวันแต่ทีนี้ครูอยากจะเล่าให้นักเรียนได้ทราบว่า พระเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีพระบิดาที่ชื่อว่าพระเจ้า
สุโธทนะ
สุโธทนะแล้วก็มีพระพระมารดาชื่อว่า
สิริมหามายา
พระนางสิริมหามายาใช่ไหมคะทั้งสองพระองค์ก็ได้มีการอภิเษกสมรสกันแล้วก็ พระนางสิริมหามายานั้นได้ทำไม
จะเสด็จกลับไปยังเมือง
เกิดตั้งครรภ์ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเสด็จกลับไปยังเมืองบ้านเกิดของของตนและระหว่างทางนั้นก็ทำไมคะ
เจ็บท้อง
เกิดอาการเจ็บพระครรภ์นะคะพอเกิดอาการเจ็บพระครรภ์แล้วก็ทำไม
คลอด
อ่าก็เลยได้ไป ให้กำเนิดหรือว่าประสูติพระพุทธพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะที่ใต้ต้นสาละนั่นเองพร้อมด้วยพระพุทธเจ้านั้นได้มีการเสด็จเดิน อ่าเดินในดอกบัวใช่ไหมคะทั้งหมดเจ็ดดอกก็เดินทีละก้าวทั้งหมดกี่ก้าวกี่ก้าวคะเจ็ดก้าวนะคะทีนี้ ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะนั้นพอประสูติได้ครบเท่าไหร่ กี่ปีนะ ใช่หรอ เจ็ดวันค่ะนักเรียนพอประสูติได้ครบเจ็ดวันนั้นก็พระมารดาก็เกิดการอ้าสิ้นพระชนนี่แสดงว่าจำได้ใช่ไหมคะ พอสิ้นพระชนแล้วมีใครที่ได้รับมีการเลี้ยงต่อ น้าสาวของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งมีชื่อว่า ซึ่งมีชื่อว่าอะไร พระนางปะ ปะอะไรคะอ่าบายครูบอกไปละอ่าประชาบดีโคตมีนะคะเป็นผู้ที่ มีการเลี้ยงพระเจ้าชายสิทธัตถะได้มาตลอดนะคะหลังจากนั้นเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งเป็น เป็นใครคะ เป็นพระราชกุมารของพระเจ้าสุโธทนะก็ได้มีการแต่งงานอภิเษกกับใคร อ่าพระนางพิมพาแล้วก็ได้ให้กำเนิดบุตรหนึ่งคนที่มีชื่อว่า อาราหุลอันนี้คือในช่วงของประสูติของพระพุทธเจ้านะคะ ต่อมาทีนี้ครูขอย้อนกลับไปตรงที่ประสูตินะคะก็คือเจ้าชายสิทธัตถะท่านได้ทรง พระดำเนินไปเจ็ดเก้านักเรียนได้สังเกตไหมคะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์พอได้มีการ เปล่งวาจาออกมา เปล่งมาว่าไงคะ อ่าเราเป็นผู้เลิศ อ่ะเราเป็นผู้เลิศเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่และก็เราเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลกแล้วก็ท่านได้เปล่งวาจาคำสุดท้ายมาว่า ชาตินี้ เป็นชาติสุดท้ายของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนบันทึกบทความนี้ลงในสมุดก่อนนะคะเพื่อนๆไปทางร่วมกันบันทึกบทความเกี่ยวกับช่วงประสูติลงในลงในสมุดด้วยนะคะ ครูให้เวลาแค่ สองนาทีพอนะในการจดบันทึกนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทำกิจกรรมต่อไป เมื่อในชั่วโมงที่แล้วได้ดาวไปเยอะไหมคะนักเรียน
น้อยครับ
ฮะ บางกลุ่มที่ อาจจะไม่ได้มีการตอบก็บอกว่าน้อย ใช่เปล่า อ่าเรียบร้อยนะคะครูขอผ่านนะ ผ่านได้ยังคะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนพอในช่วงของประสูติแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้มีการ หืมใช่เหรอ เดี๋ยวยังจะมีเหตุการณ์อยู่อีกหลายเหตุการณ์นะที่เกิดขึ้น ฮะ ทำนายอะไรคะยังไง
ได้มีการทำนายว่าพระพุทธเจ้าจะได้เป็นศาสดาของโลก
อ่ะทีนี้ใครเป็นผู้ทำนายคะนักเรียนหลังจากนั้นอ่ะมีพราหมณ์ทั้งแปดใช่ไหมคะได้มีการ ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่ทำไมคะ ใช่หรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยที่ครูพูดถึงเนี่ยตอนที่พระพุทธเจ้าหรือพระเจ้าชายสิทธัตถะได้ทำไมแล้วอภิเษกแล้วนะใช่ไหมคะอภิเษกแล้วหลังจากนั้นสิมีเหตุการณ์อะไรต่อ นึกนึก ฮะ เราเรียกว่าอะไร ใช่หรือเปล่านักเรียน
สมุทัยนิโรธมรรค
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านักเรียนนึกดีๆทบทวนดีๆเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียนตอบถูกแล้วเรียกว่าอะไร อ่ะไม่เป็นไร หลังจากนั้น อ๋อขึ้นมาทันทีเลย <laughs> นะคะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยสงสัยว่าเนี่ยเราอยู่ในเมืองมาตลอดเลยถูกไหมคะอยู่ในพระราชวังมาตลอดเลยก็เลยอยากจะออกไปข้างนอกบ้างว่าสภาพข้างนอกหรือสภาพแวดล้อมข้างนอกที่ อยู่นอกพระราชวังเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็ได้มีการ พบเห็น คนที่ทำไมคะ แก่เจ็บตายแล้วก็พบสมณะนะคะทีนี้เทวทูตทั้งสี่นี้คือใคร เทวดาที่มาจากสวรรค์ใช่ไหมคะก็คือได้มาจำแลงแปลงกายให้ กับใครได้เห็น เจ้าชายสิทธัตถะได้เห็นว่าการการที่ทำไมคะ มนุษย์ของเรานั้น ต้องพบเจออะไรบ้าง ใช่ไหมคะ